เดวิด ออนสตีน เหยี่ยวข่าวเทียนหนึ่งคนดังคอนเฟิร์ม เลสเตอร์ซิตี้ตกลงขายฮาร์วีย์ บาร์นให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเรียบร้อยด้วยราคาที่สูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงกับเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวฮาร์วีย์ บาร์นปีกจอมพลิ้วเลือดผู้ดี ตามรายงานจากเดวิด ออนสตีนผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังแห่งดิ แอธเลติก เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา สาลิกาดงมีข่าวพยายามคว้าตัวบาร์นมานาน และล่าสุดออนสตีนคอนเฟิร์มว่าเลสเตอร์ยอมขายดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีให้นิวคาสเซิลเรียบร้อยที่ราคา สามสิบแปด ล้านปอนด์ ถึงแม้เรื่องเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวยังไม่มีการตกลงกัน แต่เชื่อว่าไม่มีปัญหาทั้งสำหรับนิวคาสเซิลและบาร์น แข้งลูกหม้อเลสเตอร์เหลือสัญญาในถิ่นคิงพาวเวอร์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า และถูกเชื่อมโยงกับท็อตแนมฮอสเปอร์อีกทีมโดยปรากฏตัวเลขค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านิวคาสเซิลจะเป็นฝ่ายได้ตัวบาร์นในราคาที่ต่ำกว่านั้น โดยพวกเขามั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลภายในสัปดาห์นี้เพื่อให้นักเตะทันร่วมทัวร์อเมริกา คาดว่าบาร์นจะเข้ามาแทนตำแหน่งของอัลลันแซง มักซิแมง ที่กำลังเจรจาย้ายไปอันอาลี ลีกซาอุดีอาระเบียด้วยราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ ทั้งนี้บาร์นซึ่งก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบแปด ลงเล่นให้เลสเตอร์ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นัดทำได้ สี่สิบห้า ประตู แฟนๆนิวคาสเซิลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ